สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมื้อนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับ แทรกเตอร์โอ๊ต มื้อวานบ่ได้ถ่ายคลิปครับ <laughs> หน้างานยี่สิบสองพัน ถ้าคุณรับต่ออยู่ครับงานละ สองพันห้าร้อย เฮ็ดสองงานเนาะ งานบ่ใหญ่ดอก ไล่ดินออกแล้วก็ปั่นคันแท้ซื่อๆ นี่นะครับหน้างาน ยี่สิบสองพัน เฮ็ดสองมื้อนะครับ มื้อที่สองแล้วประมาณมื้อวานแล้วประมาณ บ่ายสามนี่แหละครับก็ออกไปรับจ็อบไถนาต่อยี่สิบไร่ ก็สิประมาณนี้นะครับ เจ้าของนาบ่ให้เอาออกนะครับกบบักม่วง <laughs> ผมก็โดดใหม่นะครับ รับต่อรับช่วงต่อไปอีกนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางผมก็รับต่อไปอีกนะครับ นี่แหละครับสองงานงานนี้กับงานนี้ แล้วตัวนี้ก็บ่เกินเที่ยงครับ ก็ไปเฮ็ดหม่องใหม่ต่อ <laughs> รับไว้อีกหม่องหนึ่งสิบแปดพันนะครับ เมื่อวานค่าแต่ฝ่าวเลยบ่ได้ ฮอด ถ่าย รูปนะครับบ่ได้เอาลงเฟซ <laughs> บ่เพียงหม่องใดเอาปากกามาวงเลยนะ <laughs> ว่าซาน เอ็ม หกสอง คันเดียวนะครับมาเฮ็ด รถห้าสิบเพิ่นบ่ได้มาครับของแทรกเตอร์บอล ปั่นกันแท้ครับ เจ้าของนาว่าเอาใหญ่ๆโหลด <laughs> พอได้ปลูกของกินเนี่ยว่าซั่นว่า ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ YouTube กับแทรกเตอร์โอ๊ตนะครับ Facebook กับสนั่นจุมศรีมาภาษาอังกฤษ TikTok กับเสี่ยโอ๊ตนะครับ ไล่ดินเหรอครับ รถออกมาเพิ่งได้สองเดือนนะครับสองเดือนเต็มๆ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกว่าแล้วครับ ออกงานเกือบทุกมือนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดที่สนใจ อยากปรับไร่ที่นานะครับ อยากเหตุการณ์เหตุงานนะครับ สามารถ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าสี่นะครับห้าแปดเจ็ดแปดศูนย์สามสี่นะครับ ปรับที่นานะครับเฮ็ดทุกอย่างครับ หลักหลักกะรับงานในเขต อำเภอเดชอุดมนะครับ อำเภอสำโรง อำเภอวารินนะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ แล้วก็เพราะบ้านผมมันติดอยู่มันติดเขตกันกับไอ อำเภอโนนคูนนะครับ กะลักลักกะรับอำเภอเดชอำเภอ สำโรงครับอำเภอวารินแล้วก็อำเภอโนนคูนนะครับของศรีเกียรตินะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับก็บ่เช้าละว่าสามโมงนั่นแหละ <laughs> นี่นะครับหน้างานนะครับขั้นแท้นะครับ เพียงกันมิลลิ เดี๋ยวพายางเบิงไอ้ข้างหน้านะครับที่เฮ็ดแล้ว หน้างานถูกหรือว่าแพงนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับไอ้ตามสภาพเนื้อที่เนาะครับ ที่ผมเฮ็ดงานนี่ก็มองนี้นะครับนี่ มันเป็นสาเก่าบ่นี่ล่ะตั้งแต่เขตมองคาปั่นคันแท้นะครับ มันเป็นสาเก่า สากับสาหน่วยบ่ใหญ่ดอกครับ ตอนแรกก็คันนี่แหละ นี่แหละคันแท้ก็สิซื้อนี่แหละต้นกล้วยแหละมานี่แหละ ยิงยาวไปหั่น พอดีเจ้าของนาเพิ่นมาเว้าใหม่นะครับ ก็เลยขอเพิ่นอีก สองพัน นะครับ ตอนแรกปกติก็ ยี่สิบพัน พอดี เลยว่าขออีก สองพัน นะครับ เพิ่นก็ตกลง เฮ็ดนะครับ กกบักม่วง <laughs> เพิ่นบ่ให้เอาออกนะครับ ตัวนี้ตอ ตอใหญ่โพด เอาออกบ่ได้ดอก นั่นก็เป็นทางลงนะครับ ทางรถเกี่ยวนะครับ ทางรถทุกอย่างแหละ <laughs> บ่แม่นแค่รถเกี่ยวดอก <laughs> ก็เอาดินออกก็หลายเติบครับ อุ้มดินไปเต็มใบดิ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ จังพอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต เรื่องงานให้เบิ่งอยู่เรื่อยครับ พอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ